รู้ไหมครับว่าทำไมหะดีษที่ผู้หญิง ลักษณะ คลุมผมแล้วก็มีลักษณะเหมือนกับอะไรครับโหนกอูฐตรงเนี้ย ลักษณะโหนกอูฐนะครับจำให้ดีนะ มันมีเหตุอยู่ก็คือว่า เจตนาจะเสริมตรงนี้ให้มันสูงขึ้นด้วยกับ ตัวช่วยหรือผมตัวเองที่เอามากองเนี่ยให้มันสูงขึ้น หรืออาจจะไม่ใช่ผม อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น ออปชั่นเสริมอะไรก็ตามแต่ทำเป็นหมุนหมุนหมุนแล้วเอามาใส่งานแต่งงานเห็นไหมเอามาไว้ตรงนี้แล้วก็คุมผมให้มันอย่างยาแก้ปวดหัวยาวเนี่ย สมัยก่อนนะอันนี้รุ่นอันนี้ใครรู้จักยานี้แสดงว่าไม่เด็กแล้วนะ <laughs> ไม่เด็กแล้วนะ ยาแก้ปวดหัวยาวเนี่ยนะครับถ้ามันสูงเนี่ย เข้าข่ายนบีบอกว่าโดนสาปแช่ง เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเหตุผลที่โดนสาปแช่งเพราะต้องการให้ตัวเอง เด่นและ ดึงดูดสายตาคนอื่น แล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยมุสลิมะไม่ใช่นะครับเป็นเพศที่จะต้อง โชว์ชาวบ้าน ด้วยกับการแต่งกายหรือว่าอะไรก็ตามแต่ดังนั้นการเจตนาเพื่อให้คนดึงดูดสายตาคนเนี่ยคือผิดหลักของนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มุสลิมะคือปกปิด เป็นมุสลิมะคือปกปิดนะครับไม่ใช่เพื่อโชว์ ดังนั้นตรงนี้นะครับการโอ้อวดบางทีเราไม่ฟุ่มเฟือยก็จริงแต่เราอาจจะไปเข้าข่ายโดนโอ้อวดก็ได้เรื่องโอ้อวด <coughs> นะครับแล้วโอ้อวดมันจะโดนเรื่องอะไรอีกอิจฉา อิจฉา จำเรื่องเอ็นได้ไหมที่ผมสอนไปเอ็นน่ะแปลว่าอะไรเอ็น เอเนี่ยแปลว่าตา มันตรงกับภาษาไทยที่ว่าริษยาตาร้อนน่ะ แล้วเอ็นเนี่ยตาร้อนเนี่ยมันเป็นศรของชัยฏอนที่มันจะพุ่งไปหาคนที่ถูกอิจฉาเนี่ยจนกระทั่งเสียชีวิตได้ ใหญ่ไหมไม่ใช่เรื่องเล็กนะป่วยยังพอว่านะ แต่ตายเลยนะครับหะดีษบอกว่า โรคไอเนี่ยตาริษยาเนี่ยทำคนลงกูโบทำอูฐลงหม้อ แปลว่าอะไรตายได้อูฐเดินแข็งแรงอยู่ตายลงหม้อได้ อันตรายนะ แล้วเราก็อาจอย่าเป็นสื่อในการที่จะทำให้ เราโดนโรคริษยาตาร้อนนะครับ